มีมวยหูให้ฟังฟรีบอกทุกลมหายใจตั้งแต่เซียนมวยยันนักมวยบนเวที
น้ำเงินไล่ต่อยบนน้ำเงินต่อยบนน้ำเงิน
เริ่มตั้งแต่มวยสามยกยันห้ายกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กลุ่มส่งราคาส่งข้อมูลฟอร์มการชกมีถ่ายทอดสดให้ดูฟรีทั้งสองช่วงมีแนวทางให้ทุกศึกเปิดให้ใส่กลางอากาศแต่งกินได้ครบทุกยกมีทุกอย่างครบเครื่องเครื่องมวยไปกับเดอะนายซ้ายวันเวย์ ศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกราบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่ๆนะสมาชิกในบ้านและหน้าช่องกันด้วยนะวันนี้เราจะไปดูกันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมีชกกันทั้งหมดเด็กสิบคู่หยิบยกมาพูดคุยหน้าช่องเหมือนเดิมสี่คู่ในช่วงแรกเอากันแบบสั้นๆง่ายๆนำไปประกอบการตัดสินใจนะแบบไม่ต้องสุกกันเยอะก่อนจะลุยกันก็ขอฝากไว้กิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับบัตรมวยเนี่ยรวดเร็วเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินแบบกินได้ครบทุกยกทุกรายการมีมวยหวยฟังฟรีทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วนะเปิดเร็วปิดช้าแน่นอนเข้ามาจอยกันครับเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยพันส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปตึกแปลอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดหัวใจบันทึกคลิป repost กดแชร์กดหัวใจกดไลค์ให้กันด้วยมาไปลุยดีกว่าไม่ต้องสุขกันเยอะมากันที่คู่แรกของรายการพรสวรรค์พอราชภัฏจะพบกับโจเซฟสิทธิ์จอมยุทธเป็นมวยเด็กนะพรสวรรค์มุมแดงอายุสิบสองปีสูงร้อยหกสิบห้าชกมายี่สิบไฟต์เป็นมวยฝีมือเข่าในล็อกรัดล็อกรัดตีเหนียวแน่นส่วนโจเซฟมุมน้ำเงินเนี่ยอายุสิบสามปีสูงร้อยห้าสิบแปดชกมายี่สิบไฟต์มวยเข่าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันเหมือนกันคู่นี้ซานเวย์เนี่ยขอเลือกเชียร์ไปที่มุมแดงอย่างพรสวรรค์สูงยาวกว่าวงในได้ล็อกโคตรมันตีบุกอาวุธออกเรื่อยๆมันจัดเลยนะชอบไปที่พรสวรรค์พอราชภัฏมาต่อที่คู่ที่สองของรายการอย่างเพชรอะตอมเกียรติจำรูนจะพบกับมนต์ดำสิทธิ์อาจารย์ต่ายมุมแดงอย่างเพชรอะตอมเนี่ยอายุสิบสี่ปีสูงร้อยหกสิบชกมายี่สิบไฟต์มวยฟอร์มสดบู๊ดุดันเปิดเกมดีกล้าแลกกล้าสวนนะชนหมดกล้าออกอาวุธตลอดมุมน้ำเงินอย่างมนต์ดำเนี่ยอายุสิบห้าปีสูงร้อยห้าชกมาสี่สิบกว่าไฟต์มวยเข่าขวางหน้าป้ายหน้าใจสู้บู๊ตลอดคู่นี้สายเวเนี่ยขอเชียร์ไปที่มุมแดงอย่างเพชรอะตอมฟอร์มสดฟอร์มแรงเป็นรองกระดูกมวยเล็กกว่าแต่ใจสู้ออกหมดบู๊ตลอดวัดเจ้านะแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบไปที่เพชรอะตอมเกียรติจำรูนมาต่อที่คู่ที่สามของรายการน้องคู่เอกโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยจะพบกับเขาตะเวทาวทาวินทาวยิมมุมแดงอย่างโรเบิร์ตเนี่ยอายุสิบห้าปีสูงร้อยหกสิบเอ็ดชกมาสี่สิบกว่าไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาแรงบู๊สู้ดีปลายแข็งแกร่งส่วนมุมน้ำเงินอย่างเขาตะเวอายุสิบเก้าสูงร้อยหกสิบห้าชกมายี่สิบกว่าไฟต์เป็นมวยบู๊ใจถึงแรกหมัดแรกหมดถึงหมัดหนักหมัดแรงแข็งแรงแข็งแกร่งนะคู่นี้สายเวเนี่ยขอเชียร์ไปที่มุมน้ำเงินอย่างเขาตะเวสายบู๊ชนหมดใจถึงหมดยากแข็งแรงใหญ่กว่าแข็งแรงแข็งแกร่งความเป็นมวยเนี่ยน้อยกว่านะแต่ขอวัดใจเข้าไปที่เขาตะเวชอบไปที่เขาตะเวทาวินทาวยิมมาต่อที่คู่เอกคู่นำรายการของวันนี้อย่างเพชรเอกเกียรติจำรูนจะพบกับเพชรสิงห์อปิยะฟาร์มมาดูทางด้านมุมแดงอย่างเพชรเอกเนี่ยอายุสามสิบปีสูงร้อยหกสิบชกมาร้อยกว่าไฟต์มวยขวามวยเข่าในเหนียวแน่นสาดแข้งรุนแรงขวางหน้าแทงไปแข็งแกร่งกว่าส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยอย่างสิงห์เพชรอายุยี่สิบเอ็ดสูงร้อยหกสิบห้าชกมาร้อยกว่าไฟต์นะเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทง เสียบเชิงดีคู่เอกนี้ซ้ายเวเนี่ยขอเชียร์ไปที่มวยเก๋ามุมแดงอย่างเพชรเอกวงในโหดกว่าเข่ามันสดกว่าด้วยเก๋ารักเหลี่ยมดีแต่เล็กกว่าสิงห์เพชรเนี่ยได้หนุ่มกว่าจิตใจไม่ค่อยดีนะแพ้ลากมาสี่ไฟแล้วดูเลยๆชอบไปที่เพชรเอกเกียรติจำรูนวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอยากรวยก็ส่วนเอาอยากจอยด้วยกันในแก๊งเดอะนายเนี่ยก็เข้ามาที่บ้านเดอะนายซ้ายเวได้เลยทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะผมฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้เดอะนายซ้ายเวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ